ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เบื้องลึกพลตำรวจโทเรวัตเปิดลับการข่าว สิ้นพฤษภาอำนาจเปลี่ยน ลุงเปลวเผยพฤษภาคมฟ้าผ่าเปรี้ยง รัฐบาลมรณะ และทักษิณออกนอกประเทศ จากกรณีมีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดนครศรีธรรมราช ซึ่งก็มีสามพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเข้าชิงชัยมีการเปิดเวทีปราศัย ขณะที่ก็มีกระแสค่ะถึงการซื้อเสียงเกิดขึ้น ท่ามกลางข่าวลือออกมาระบุ แล้วก็การประเมินว่าจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ทั้งนี้สถานการณ์ทางการเมืองค่ะกำลังเข้มข้นท่ามกลางกระแสข่าวปรับคณะรัฐมนตรี และการเดินหน้าคดีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของอดีตนายกที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน และศาลฎีกาได้มีการนัดประชุมองค์คณะไต่สวน ขณะที่รายงานข่าวก็มีการออกมาเปิดเผยตรงกัน ถึงความเปลี่ยนแปลงพลิกผันที่จะเกิดขึ้น โดยล่าสุดค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะ ผ่านทางช่อง YouTube โจเรวัตกลิ่นเกษร ว่าการเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดนครศรีธรรมราชดูเดือดมาก และกำลังสร้างความอึดอัดใจให้กับตำรวจในพื้นที่ เพราะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของจังหวัดสั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาบีฝ่ายตรงข้าม จึงได้แนะนำให้ซ่อนกล้องเอาไว้ในระหว่างปล่อยแถว เพื่อเป็นหลักฐานดำเนินคดีผู้บังคับบัญชาพลตำรวจโทเรวัตได้กล่าวปลอบใจตำรวจที่ระบายเรื่องดังกล่าวว่าไม่ต้องไปกลัวอำนาจมีไม่ยาวนาน จากการข่าวทราบว่าสิ้นเดือนพฤษภาคมเข้าเดือนมิถุนายนอำนาจเปลี่ยน พวกไม่ทำงานตามหน้าที่ใช้อำนาจตามกฎหมายไปรังแกผู้อื่น ควรได้รับผลกรรมนั้น ถึงตอนนั้นอย่ามาร้องโอดโอย อย่างไรก็ตามค่ะพลตำรวจโทเรวัตระบุอีกว่าผู้บัญชาการระดับสูงในจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งการตำรวจไปตั้งด่านให้บี้ล็อกเฉพาะฝ่ายตรงข้าม ทั้งที่ควรให้ความเป็นธรรมกับผู้สมัครสสไปสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาให้ช่วยพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ส่วนตัวมองเรื่องนี้มีความผิดมีพยานหลักฐานพอที่จะดำเนินคดีได้ ก็ขอให้กกต.นครศรีธรรมราชช่วยทำหน้าที่ไม่นานต่อจากนี้อำนาจก็เปลี่ยนมือแล้วทำอะไรขอให้ระมัดระวังจะกลับตัวไม่ทัน นักเลงจริงต้องปล่อยเขาฟาดกัน เราเป็นกรรมการกลางอย่าไปถือหางนักมวยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กรรมการต้องเป็นกลาง เราเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ส่วนตัวผมไม่สนิทไม่รู้จัก ถ้าสนิทก็โทรไปแนะนำว่าอย่าไปสั่งลูกน้อง สั่งผู้ใต้บังคับบัญชา สั่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน สั่งตำรวจ สั่งอส ถ้าอำนาจมันเปลี่ยนมือเข้าไปจริงๆมันจะเดือดร้อนเขาเลือกตั้งไปแล้วใครจะเป็นสสก็ไม่รู้ท่านอาจจะได้หน้าแต่ว่าผลงานอาจจะติดคุกซะเองผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเขตแปดจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เนื่องจากนางมุกดาวันเลืองศรีนินสสพรรคภูมิใจไทยถูกศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิสมัครสสจากการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในการหาเสียงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง หก คน ซึ่งก็เป็นตัวเต็งจะมีนายไสวเลืองศรีนินพรรคภูมิใจไทยหมายเลขหนึ่งนายชินวรบุญยเกียรติพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขสองนายณัฐกิจอยู่ด้วงพรรคประชาชนหมายเลขสามนายก้องเกียรติเกตสมบูรณ์พรรคกล้าธรรมนอกจากนี้เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าการที่พรรคร่วมรัฐบาลสามพรรคประกอบด้วยพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคกล้าธรรมส่งผู้สมัครชิงกันเองก่อนหน้านี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่สอดคล้องค่ะกับคำพูดของพลตำรวจโทเรวัตถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมโดยทีมข่าว The Critics ค่ะพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาคอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งไทยโพสต์เปลวสีเงินได้มีการเผยแพร่บทความซึ่งก็ระบุเนื้อหาไว้บางช่วงที่สำคัญว่า ช่วงนี้ข่าวปรับครม.ยุบสภานายกลาออกถูกกระเพื่อมเป็นรายวันจากสื่อโทรทัศน์บางช่องผมก็ได้แต่รอตามเข้าไปไม่กล้ารับไม่กล้าปฏิเสธเพราะอาจจะเป็นข่าวซิปของเขาก็ได้เนื่องจากสื่อโทรทัศน์เขาใกล้ชิดแหล่งข่าวในรัฐบาลมากเป็นพิเศษการปรับพุ่งเป้าไปที่เก้าอี้มหาดไทยในยะว่าเพื่ออำนาจเบ็ดเสร็จทุกจังหวัดต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยขอเปลี่ยนชิงบีบพรรคภูมิใจไทยให้คลายคืนผมบอกคร่าวๆอย่างนี้เพื่อไทยเพื่อทักษิณยังขืนอ้างเสียงข้างมากเปลือกจะเอาให้ได้เหมือนนิรโทษกรรมสุดซอยแล้วก็ทักษิณบอกครอบครัวเก็บของจองตั๋วเครื่องบินไว้ล่วงหน้าได้เลยที่อยากจะกระซิบถึงทักษิณอีกเรื่องก็คือ นอกจากเขาลางมรณะของรัฐบาลตั้งทมึนแล้วเขาลางของตัวทักษิณเองในคดีชั้นสิบสี่ทั้งที่ปปช.ทั้งแพทยสภาซุบซิบนินทากันว่าเหมือนถูกของแข็งเดอยู่กับที่ไม่มีขยับเขยื้อนนั้นผมจับยามสามตาแล้วภายในพฤษภาฟ้าผ่าเปรี้ยงแน่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ